Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะครับผมที่มี Arataki Itto และ kuki shinobu นั่นเองนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้เนี่ยลาก่อยจะมากับดวงขนาดไหนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยที่เราจะทำนะก็คือเดี๋ยวเราจะไป preview ชิโนบุกันเดี๋ยวเราจะไป test run กันก่อน แล้วก็เปิดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของเราในคลิปนี้บอกจุดประสงค์ก่อน ก็คือเราจะเปิดอิโตะ C0 นะครับ เราอยากได้ชิโนบุเนี่ย C เท่าไหร่ก็ได้ยังไม่ติดเดี๋ยวตอนไป test เนี่ย เดี๋ยวเราจะไล่ดูกลุ่มดาวอีกทีหนึ่งว่าเราสนใจถึงดาวที่เท่าไหร่ และอีกตัวหนึ่งที่เราอยากได้คือโกโร่ครับ เพราะตอนนี้เนี่ยโกโร่ผมประมาณน่าจะ C2 ไม่ก็ C3 นี่แหละ ถ้าเราได้โกโร่เพิ่มสักตัว 2 ตัวเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับ และแน่นอนว่าเราต้องการแค่ C0 พอละอิโตะเราเปิดตัวเดียวพอ เพราะว่าเราจะเก็บเพชรต่อไปนะ ตู้นี้ เราไม่เปิดแน่นอนนะข้ามไปเลยนะฮะข้ามไปเลยบ๊ายบายนะก้อนฝุ่นนะ เราจะเก็บเพชรไว้ใน patch ต่อไปเผื่อว่าเราจะเปิดกลุ่มดาวคาซึฮะกัน <laughs> ตื่นเต้นมาก คือถ้าตัวใหม่เนี่ยถ้าใน patch 2.8 เนี่ยมีตัวใหม่แล้วก็มาอยู่ในตู้คาซึฮะเนี่ยจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเรารอดู ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็อาจจะไม่เปิดกลุ่มดาวคาซึฮะแล้วเก็บเพชรทั้งหมดไปเปิดในแบบ เมืองใหม่ไปเลยทีเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะเติมให้น้อยที่สุดนั่นเองนะฮะก็เป็นที่มาโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวเราไป preview ไอตัวชิโนบุกันก่อน เข้ามาที่ test run ตรงนี้นะครับคือผมอยากลองชิโนบุเพราะว่าเป็นตัวใหม่นี่แหละคืออิโตะเราเคยเล่นแล้วไงเราเคยเล่นใน ID คนอื่นนะ แต่ว่าชิโนบุนี่เป็นยังไงบ้างโอ้โห สไตล์การแต่งตัวนี่คือปกติผมเห็นภาพที่ก่อนนั้นเนี่ยเห็นแต่ด้านหน้าแต่พอดูด้านหลังนี่โอ้โหด้านหลังนี่สุดสุดสแลนแตนเลย accessory เยอะมากอะไรคือไอปีกปีกข้างหลังเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้โห อ้าวมีแอนิเมชันถอดหน้ากากด้วยเหรอ โอ้ เจ๋งเจ๋ง <laughs> แม่ก็ยังใส่หน้ากากมาแต่ก็ยังขายหน้าตาอยู่ดี ไหนดูสิ อาวุธนะครับเขาใส่ดาบโฟเนียนมาให้นะครับ ผมขอดูพรสวรรค์ก่อนนะSanctifying Ring เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาให้ด้วยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ขออ่าน skill ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนภาษาแล้วกันเดี๋ยวเป็นภาษาไทยผมจะงงอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ก็ ใช้เลือดนะครับใช้เลือด 30% นะเปิดไอ้วงแหวนใส่ฟ้านะครับทำ damage ทุกๆ 1.5 วิแล้วฟื้นเลือดเป็น AOE โอเค ระยะเวลา 12 วิ cooldown 15 วิก็แปลว่า uptime ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ damage 40% ไม่ได้แรงมาก heal เนี่ย scale ตาม max HP โอเค โอเค แล้วก็ตัว burst ตัว burst คือสร้างพื้นที่นะครับ เดี๋ยวนะ สร้างพื้นที่ที่ทำ damage ไฟฟ้าต่อเนื่อง base ตาม max HP เอ้า ชิโนบุก็เหมือน yelan เลยดิ คือความแรงความ heal ต่างๆ ก็คือตาม HP หมดเลยนะ ใช้ Artifact HP เหมือน yelan ถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า 50% ตอนใช้ skill จะอยู่นานขึ้น จาก 2 วิเป็น 3.5 วิ ก็แป๊บเดียวนะ ไม่ได้นานนะ ก็ช็อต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 แป๊บหนึ่ง damage คิดตาม HP 5.8% ของ yelan นี่กี่เปอร์เซ็นต์ของ yelan ประมาณสัก20%มั้งไอตัดเชือกมันอะ ก็เป็นไปได้ว่าแรงอยู่นะ อย่างเช่นถ้าเราเลือดสัก 30,000 69%นี่ก็เท่าไหร่อะหมื่นหมื่นกว่าแล้วยังไม่คูณอะไรอย่างอื่น อาจจะแรงใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราลอง test ความแรงดู พรสวรรค์อันนี้นะครับ เวลาเลือด น้อยกว่า 50%เพิ่ม healing bonus 15%ก็ธรรมดานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งความสามารถของแหวนเนี่ยวงแหวนเนี่ยจะดีขึ้นตาม EM ของเรา จะ heal แรงขึ้น 75% ของ EM แล้วก็ damage แรงขึ้น 25% ของ EM โอเค ก็คือปั้น HP เป็นหลัก แล้วก็ Elemental Mastery เป็นรอง โอเค แล้วก็ใส่เซต Tenacity ผมว่าเซตเนี่ยน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะ เพราะ 1 ได้ HP ด้วย เพราะว่า Burst skill ตาม HP 2 คือ skill ธาตุของเขาเนี่ย ของชิโนบุทำ damage ต่อเนื่อง แปลว่าไอ้ attack 20%เนี่ยจะอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย แล้ว cooldown ไวด้วย uptime ดีด้วย ผมว่าเซตเนี่ยน่าจะดีที่สุดของชิโนบุ กลุ่มดาวนะครับ Burst AOE เพิ่มขึ้น 50% แหวนนั้นขึ้น 3 วิอันนี้ดีนะ เท่ากับว่า downtime เป็น0เลยนะ เป็นเลเวลา15 cooldown 15 เลย ถ้าได้ C2 นะครับ C3 เพิ่มเลเวลแหวน C4 เดี๋ยวนะ ถ้าเกิด normal charge plunge attack ของ character ที่มีแหวนในฮิตศัตรู จะมี mark แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมตาม HP ของชิโนบุ ก็คือเวลาเราเปิดแหวนแล้วเราไปเล่นตัวอื่นอย่างเงี้ย แล้วเราตีธรรมดาไปอ่ะ ไอมันจะมี mark ที่เหมือนได้ damage สายฟ้าเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ เป็น AOE ด้วย 9.7% Max HP โอเค แล้ว C6 ล่ะ C6 คือถ้าเกิดเราตายเนี่ย จะเป็นอมตะ โอ้ ถ้าเกิด มันเหมือน C6 ฮูเต่าเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ได้แค่ไม่ได้เก่งเท่าขนาดนั้น คือก็แค่ว่าเนี่ย ถ้าเกิดเลือดเราน้อยๆแล้วเราโดนอะไรก็ตามที่จะตายเนี่ย มันก็จะปุ๊บแบบเหมือนกันได้หนึ่งทีแค่นั้นเลย แต่เท่าที่อ่านแบบนี้คือถ้าเป็น damage เผาๆอะก็คือตายอยู่ดีนะ ต้องเป็น damage กระแทกแรงๆมันจะกันได้ โอเค ก็โอเคแหละ มันก็ดูดีนะ ผมคิดว่าอันที่ดูน่าสนใจที่สุดคือ C2 ในฐานะ support ที่ heal ได้ ผมคิดว่าชิโนบุเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เด่นมาก เพราะว่าการแปะสายฟ้ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าใน patch ใหม่มาพอมันมีธาตุพืชมาก็ไม่แน่ เพราะว่าผมแว่วๆมาว่าธาตุพืชมัน combo ธาตุสายฟ้าดีมาก อารมณ์เหมือนน้ำกับไฟเลยอะเพราะฉะนั้นชิโนบุเนี่ยอาจจะเป็นซิงชิลสำหรับธาตุพืชก็ได้นึกออกไหม ก็น่าสนใจ อ่ะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสักประมาณ C2 ผมน่าจะพอใจแล้ว เรามาลอง test ตัวนี้กัน
Stand with me.
โอ้มันช็อตหมูนะเนี่ย มันช็อตหมูนะ
Nice and spicy.
เดี๋ยวนะเราเก็บพลังงานหน่อย อ่ะ burst มาแล้วเราลองกด burst ดูนะ
Out of my way.
ทีละพันทีละพันเอง โอ้ energy เต็มเลย เพราะใส่แฟโว
This moment will be frozen. Surrendering gentle.
เล่นกับตัวท่าสายฟ้าน่าจะรีพลังงานไวอยู่อะ โอ้ เดี๋ยวนะ คือพอไอตัว test เนี่ยมันใส่เฟโวเนียนมาให้อ่ะ เราเลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามัน regen พลังงานธาตุเร็วขนาดไหน เดี๋ยวนะขอดูอนูธาตุก่อนหนึ่งลูกหนึ่งลูก หนึ่งลูกติดฟาโว อันนี้ไม่มี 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 เหมือนมันจะมี max สุดอยู่นะว่าได้กี่ลูกนะครับ เอาใหม่นะ ไม่เห็นได้สักลูกเลย เอามาแล้วหนึ่งสองเหมือนสุ่มแฮะน่าจะคล้ายๆอีไลเดนอะ
Settle this.
1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 เบามากเลยวะ <laughs> เบากว่าที่คิดเยอะเลยวะนี่เวล8นะเว้ย นี่พรสวรรค์เวล8นะ พรสวรรค์เวล8 total damage รวมกันประมาณสักแบบนิดเดียวเองอะ เลือด30,000นะเลือด30,000นี่ก็ผมว่าไม่น้อยแล้วนะมาถือฟาโวแล้วด้วยอะ
Stand with me.
ผมว่า patch นี้น่าจะยังไม่เก่งวะเอาจริง ชิโนบุเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค เราพอรู้แล้วว่าทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เข้าสู่ช่วงหลักกันนะทุกคน มาเปิดกันดีกว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าก่อนหน้านี้เปิดมาแค่ไหน ไม่ได้เปิดอะไรเลยนะตอนนี้ศูนย์ศูนย์แบบศูนย์เลยนะครับ yelan คือตัวล่าสุดนะครับ โอเคโอ้ยตื่นเต้น มาดูกันว่าเราจะได้อิโตะที่กี่ roll นะฮะ แล้วก็ถ้าหลุด rate เนี่ยเราก็ไปต่อเพราะว่าเพชรเราพออยู่ เพชรเราพออยู่ที่จะได้ C0 เพราะฉะนั้นวันนี้อิโตะ C0 มาแน่นอน 10 roll แรกพร้อมยัง 1 2 ลุย เอ้ยสีม่วงเอ้ยแหมลุ้น ดาบดาบ ดาบอุ้ยได้รัสว่ะเฮ้ยได้รัสขัด5ว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งขอบคุณมาก โอ้ยโกโลมาว่ะโอ้ยสุดยอดยอด โอ้สุดยอดยอดในขอเดี๋ยวนี้โกโลซีเท่าไหร่ละเดี๋ยวนะผมขอไปเติมดาวโกโลก่อนนะ โอ้โกโล C3 เองเนี่ย C2 เพิ่มเป็น3โอเคได้อยู่ได้อยู่เราอาจจะได้โกโลอีกหลายตัวไม่เป็นไรเราเอาโกโล C6 ไปเลยก็ดีอ่ะ20โอ้ยังม่วงอยู่นะฮะ20นะ ธนู6ธนู ดาบ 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 เอ้ยโกโล่ว่ะเอ้ยดีดีหลุดมาตัวเดียวด้วยแหละตัวอื่นไม่ต้องเอ้ยจะว่าไปเรายังไม่ได้ชิโนบุเลยนะ คือสองตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้ชงหยุนไม่ต้องมาโอเคนะ20ละ30อุ้ยยังสีม่วงอยู่ เอ้ยลุ้นชิบหายเลย ดาบดาบดาบ ธนู เฮ้ยเฟลเนียสว่ะโอ้โหของดีอ่ะเฮ้ยรอบนี้ผมได้4ดาวที่ผมอยากได้อยู่นะ โอ้แต่ตัวละครไม่มาเลยเว้ย กดต่อแล้วกันนะ30ละ40โอ้ย40แล้วว่า ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย เอาโกโลมาอีกมาโกโลมา เอ้ยโกโล45แล้วมั้ง <laughs> ชิโนบุกูยังไม่มาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิโนบุเราเอา 40 ก็ได้ เอามา40ละไป50โอ้ย50ยังสีม่วงอยู่เลยอะ แม่มันลึกอีกแล้วตู้นี้แบบขอตื้นๆบ้าง20ไม่ได้เลยนะ นั่นไงชงหยุนตัวร้ายมา ตัวที่ไม่ต้องการ ชิโนบุยังไม่มาเลยอะ ชิโนบุยังไม่มาสักโลเลย50แล้ว นี่ผมอุตส่าห์มาเปิดบนศาลเจ้าแล้วก็ เพราะว่าชิโนบุทำแบบเอ้ยเดี๋ยวนะ เพราะว่าชิโนบุเคยเป็นมิโกะไงผมก็เลยมาเปิดตรงนี้แล้วผมก็เอาโยมิยะที่เป็นเพื่อนอิโตะมาเปิดด้วยนะ อ่ะ60โอ้ยลึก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 60แล้ว6เฮ้ยโกโล C6 แล้วว่ะใช่ไหม ใช่ไหมโกโลผม C6 แล้วใช่ไหมผมได้แต่โกโลตัวเดียวเลยเนี่ย เอาชิโนบุมาสักตัวก็ดีนะ กูยังไม่ได้ตัวใหม่เลย เดี๋ยวนะ 60แล้ว ผมขอไปเช็คโกโร่ก่อนนะ ผมเข้าใจว่าน่าจะ C6 แล้วนะ 4 5 เอ้ย โกโร่ C6 แล้วว่ะ โกโร่โหดเฉย โกโร่ C6 เฉย ได้มา3ตัวติดกัน 70 ไม่เอาโกโร่ละเอาชิโนบุ เอาชิโนบุ เอาอิโตะ เอาชิโนบุ เฮ้ย 70 แล้วยังไม่มาอีกเหรอ เอาชิโนบุมาหน่อยดิ ชิโนบุ เอาตัวใหม่หน่อย ตัวใหม่หน่อยนะ ขอร้อง ชิโนบุ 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 ไม่มีชิโนบุ อีหยังวะ 70 แล้วอะ ทีละอันแล้วทีนี้ 71 เฮ้ย ต้องชิโนบุละ ต้องชิโนบุละเนี่ย โกโล 47 น่าเกลียด ผมจะไม่ได้ตัวใหม่จริงเหรอครับ ผมจะไม่ได้ชิโนบุมาเล่นจริงเหรอ 71 ละ 72 72 สีฟ้า 73 73 สีฟ้า 74 แล้ว โอ้โห กูถึง soft pity อีกแล้วอะ ทุกคนผมลึกอีกแล้วอะถ้าหลุด rate นี่แบบเพชรหมดคลังเลยนะ 74 เนี่ย 75 75 ต้องมาแหละ 75 ก็ยังไม่มาอีก 76 76 ก็ยังไม่มาอีก เอา ลึกเท่า yelan แล้วตอนนี้ 77 อย่าหลุด rate ขอร้อง โอ้เชี่ยยังไม่มาสีฟ้า โอ้ย 78 78 ก็ยังไม่มาเนี่ยนะ 79 เฮ้ย อะไรวะ 80 แล้วอะรอบเนี้ย 80 เย้ ไม่หลุด rate โอ้โห very good อู้ อู้มาแล้ว โอ้ยสุดยอดยอดเอ้ยผลประกอบการดี เฮ้ยเพชรเหลือเยอะเลย ยังไม่ได้ชิโนบุเลยอ่ะ ผมเปิดต่ออีกนิดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ได้แล้วเว้ย เฮ้ย เยี่ยม มีโกโล C6 พร้อม support เนี่ยเดี๋ยวเราปั้นทีมหินซะหน่อยดีกว่า ผมเตรียมอาวุธมาให้เราด้วย นี่ทุกคนผมโชว์หน่อย ผมมีอาวุธพร้อม นี่สเปนสปายนะฮะสเปนสปายนะเพราะเราไม่เปิดดาบให้แน่นอนนะ เสียใจด้วยนะ แล้วก็ใน อัด artifact ให้หมดเลย artifact ทั้งหมดอยู่ที่โนเอล อัดมา ไหนมาดูซิว่าอัดครบแล้วเนี่ย stat มันจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ อ้าว ไม่มีดอกไม้เหรอ อ๋อ ดอกนี้ยังไม่ได้อัพ 42 158 ER เยอะดีนะ พอได้อยู่นะ เอาเว้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีนะ เอาโยมิยะมาเปิด แต่แอบลึกนะ 80 นะว่าจะมา ผมขอลุ้นสีม่วงอีกสัก2ทีได้ปะ คือผมรู้สึกว่าแบบผมอยากได้ชิโนบุอะ ผมขออีกสัก20โลแล้วกันนะ เนี่ยถ้าชิโนบุมาผมหยุดเลย ผมหยุดเปิดเลย เอ้ยเอาเมมาได้อย่างนี้สิ40พอละ พอละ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 เฮ้ยโห เฮ้ยทำบุญมาดีเว้ยวันนี้ ผมว่า 40 ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เพราะว่า มันได้แค่แบบเวลานานขึ้นอะแล้ว damage มันก็เบาๆอยู่แล้ว อย่างน้อยมีไว้เป็นคอลเลกชันดีวะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับผมวันนี้ ผลประกอบการกาชาเรายอดเยี่ยมนะฮะ ยอดเยี่ยมถึงจะลึกไปหน่อยแต่ว่าไม่หลุด rate ก็เยี่ยมเลย แล้วก็ทั้งหมดนะครับ ยอดเพชรทั้งหมดเนี่ยเราจะสะสมต่อแล้วก็ไปที่ patch ถัดไปนะ แล้วถ้ามันเยอะมากๆเนี่ยเราจะเปิดคาซึฮะ C2 กัน โอเคนะทุกคน โอเค โอ้โห หินรออยู่ ผมมีคำถามอ่ะ ใครที่ยังดูอยู่อ่ะ ตอบหน่อยว่า เล่นตี้ไหนดีอ่ะ คือผมเล่นอาเบโดหรือเล่นไอจงหลีดีอ่ะ
The crowd goes wild!
มีอิโตะ
Company, fall in!
โกโร่ใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยอย่างตัว เนี้ย
What shall we do?
เป็นจงหลีหรืออาเบโดดี
Understood.
แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวอะไรดีอะ ซิงชิวเหรอหรือว่าฟิชเชล
The threads of your fate lie in my hands.
หรือว่าตัวน้ำแบบโคโคมิ เอาโคโคมิมาฮิว
You'll need a strategy.
อย่างนี้น่าจะได้นะ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณคิดว่าตี้อิโตะที่โหดที่สุดคือตี้ไหนนะครับ โอเคนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะได้แบบจัดมา
Have you ever kept goldfish as pets?
โอเค โอ้ย happy ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวไป enjoy กับอิโตะก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาอีกนะ เดี๋ยวขอลองไปเล่น ลองไปปั้น จะได้มารีวิวนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณน้องโยยด้วย บ๊ายบาย